แนนซี่ดูหน้าผมดิ ใหญ่มากนี่นี่นี่ โอ้โหใหญ่ใหญ่จริงๆนะเทียบกับหน้าอีกแล้ว ใหญ่ ใหญ่จริงๆโอ้โหนี่
อันนี้ก็ลูกผสม
โนวิทวอตนอต้องค่อยจับเลยเดี๋ยวหัก โนวิทวอตนอนี่ใหญ่มากเลยนะ เบ้งเบ้งมากเลยอ่ะมันเหมือนวิทยามากเลยตอนนี้
ทางคาต้าเลส
ฮะเดี๋ยวทางเลสเหรอ
ใช่
ทางคาต้าเลส
ใช่เป็น
อาจจะไม่ได้แดงแบบทั่ว
ใช่ใช่
แต่ คุณผู้ชมครับดูความใหญ่ เอายังไงดีอะเทียบกับแขนผมเนี่ย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Cap knowledge ครับผม ตอนนี้ผมยังอยู่ที่ camper khaoyai นะ บรรยากาศตอนนี้เริ่มครึมนิดนึง แล้วก็เย็นด้วยครับผม ใน EP นี้ครับผม ผมจะมา review ที่พัก อันนี้เป็นสนามฟุตบอล หน้ารีสอร์ทของเขาเลยครับผมอ๋อนี่ก่อนอื่นนะครับ ใครที่เพิ่งมาดู EP นี้นะครับผม ก่อนหน้านี้ยังมีอีก2 EP ของน้องโฟเขาใหญ่นี่ EP แรกหม้อข้าวหม้อแกงลิง EP 2นี่ไม้ใบ และ EP นี้เป็น The Movie ครับผม เดี๋ยวจะมา review ที่พัก เพราะว่านอกจากมีที่พักแล้วของน้องโฟเนี่ย ยังมีต้นไม้ก็คือหม้อข้าวหม้อแกงลิง แล้วก็ ไม้ใบพวกนี้ด้วย ขาย บรรยากาศดีมากครับคุณผู้ชมครับ แล้วที่พักก็ ราคาก็ไม่แพงนะครับผม อันนี้ก็มาเตะฟุตบอล นอกจากฟุตบอลแล้วยังมีจักรยานด้วย เดี๋ยวว่าถ้าฝนไม่ตกเนี่ย เดี๋ยวไปปั่นจักรยาน ดูบรรยากาศรอบๆเนี่ยฮะ แล้วก็ มีสระว่ายน้ำจริงๆอยากกำลังคิดอยู่ว่าจะไปปั่นจักรยานดีหรือว่า ไป ว่ายน้ำดีแต่ว่าฝนเริ่มมาแล้ว นี้ถ้าได้เดี๋ยวอีกสักพักเริ่มปล่อยๆไม่งั้นเดี๋ยว อาจจะไปอยู่ที่ห้องพักก่อนว่ามีอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวถ้าฝนไม่ตกหรืออะไรเดี๋ยวผมไปปั่นจักรยานพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศรอบๆของ camper Khaoyai นะผมเพราะว่านอกจากที่จะมีกิจกรรมเนี่ย สนามฟุตบอล แล้วก็มีสระว่ายน้ำมีปั่นจักรยานแล้วเนี่ยที่พักก็แบ่งเป็น3โซนมีเป็นบ้านพักแล้วก็ บ้านพักมีทั้งห้องเล็กห้องใหญ่แล้วก็มีเป็นรถนอนด้วยมีแบบรถนอนด้วย เพราะว่าเป็น camper ไงฮะเป็น camper เป็นแบบรถนอน เดี๋ยว มันเริ่มปล่อยๆ เดี๋ยวอาจจะต้องหลบฝนเดี๋ยวไปดูที่พักก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวถ้ามันไม่ตกอะไรยังไงเดี๋ยวไปปั่นจักรยานกัน โอ้โหเข้าไปแล้ว ครับคุณผู้ชมครับก็ เมื่อครู่ฝนมันพรำๆนิดนึงแล้วก็ น้องโฟบอกว่าปกติเนี่ยนี่ตอนนี้5 โมง ตอนนี้มืดเร็วจริงๆ เอาฝนมันมามันก็เลยทำให้แบบมันมืดเร็วนิดนึงก็เลยตอนแรกว่า จะไปปั่นจักรยานเล่นท่าหน่อย แต่ว่าพอดีมันมีเนี่ยครับตรงนี้ของผมเนี่ย เรื่องห้องพักตรงนี้เนี่ยตรงนี้มันเป็นโซนของ สระว่ายน้ำ แล้วโซนสระว่ายน้ำตรงนี้มันมี3ห้องพัก นะฮะ3ห้องพักข้างในแล้วก็ เดี๋ยว มันเริ่มมืดแล้วเดี๋ยวว่า อาจจะต้องไปหาอะไรกินด้วยแล้วเดี๋ยวแสงเริ่มไม่ค่อยมีแล้วอาจจะแบบ ถ่ายอะไรเริ่มลำบากแล้วผม เดี๋ยวเราดูบรรยากาศ รอบๆของ รีสอร์ท ก่อนดีกว่าครับเพราะว่า มันน่ามาพัก มันเหมาะกับการพักแบบสงบเงียบๆ camper Khaoyai เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นชื่อของโซน camper ครับผม คือมันก็จะเป็น รถนอนแบบ camper เลย แบบสำหรับลุยป่านะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยรีสอร์ทเนี้ย ชื่อผาชวนชมครับผม ด้านหน้าเนี่ยด้านหน้าโรงแรมเนี่ยก็จะเป็นสนามฟุตบอลเลยครับผม มองไปข้างหน้านี่ก็คืออุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เลยนะครับผม วิวดีบรรยากาศดีมากครับผม แล้วก็เรามาดูอันนี้ฮะอันนี้ก็จะเป็นห้องของโซนด้านหน้า ห้องจะขนาดกำลังดีครับประมาณ2คนพักประมาณ2คนพักก็มีเตียงเสริมให้ครับผม แล้วก็โซนด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นวิวของเขาใหญ่เลยวิวสนามเห็นสนามฟุตบอลแล้วก็เป็นวิวของเขาใหญ่เช้าๆมา เราก็จะเห็น หมอกครับผมส่วนใหญ่ก็จะมีหมอกนะ ทีนี้ถ้าถัดจากโซน ด้านหน้าไปครับไปทางด้านหลังบ้านที่พักโซนด้านหน้าเนี่ยเราเดินทะลุออกมาเนี่ยนะครับผมก็จะไปทางโซนของสระว่ายน้ำ โซนของสระว่ายน้ำมันจะมีห้องสันทนาการนะครับผมทำเป็นห้องประชุม ห้องจัดกิจกรรมอะไรครับตรงนี้จะติดกับสระว่ายน้ำเลย ทำเลดีมากแล้วก็ใกล้กับโซนสระว่ายน้ำเนี่ยครับผม ก็จะเป็นโซนที่พักอีกที่หนึ่งจะเป็นห้องใหญ่ครับผม3ห้องเลย นะฮะ เป็นแนวบ้านนะครับผม ห้องใหญ่3ห้องเลยครับผม นี่ก็จะมีชื่อห้องเลยนะห้องรถสุคนห้องการะเวกเนี่ยฮะ บรรยากาศดีมากด้านหน้าเป็นสระว่ายน้ำด้านหลังเป็นภูเขาคือตรงนี้เป็นเนินเขาเลยนะครับผมเป็นทางเขาเรียกว่าต้องบอกว่าเป็นตีนเขาเลย บรรยากาศเลยดีแล้วก็จะมีลมพัดอยู่ตลอดครับผม ส่วนสระว่ายน้ำนี่ก็ มานอนชิล กินบรรยากาศว่ายน้ำ มานั่ง จิบเครื่องดื่ม สบายๆครับผม และอีกอย่างคือไม่ไกลนะครับผมห่างจากกรุงเทพก็ประมาณสัก 70-80 โล ไม่เกิน100 โลครับผมก็ต้องอยู่ที่ระยะทางแต่ไม่เกินนี้ครับใกล้ๆเอง แม่เข้ามาแล้วครับ อันนี้เป็นห้องใหญ่โซนสระน้ำ เนี่ย เป็นแบบสองเตียง แต่ว่าจะมีเตียงเสริมด้วยนะของเขาอ่ะมีเตียงเสริมด้วยโอ้โห เตียงนิ่ม นิ่ม นะเตียงนิ่มเลยแล้วก็ มีโซฟานั่ง เพิ่งไปทานอาหารมา <laughs> ก็แต่ตอนเช้าก็จะมี เบรคฟาสต์เช้า เดี๋ยวอยู่อีกโซนหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายมาให้ดู แล้วก็มีเขาก็จะมีอันนี้แขวนเสื้อ ก็ไม่ได้เป็นตู้นะแต่ว่าอันนี้เราแขวนเสื้อได้เก็บรองเท้า นะฮะแล้วก็มี ที่ ผ้าเช็ดตัว อันนี้อะไร อันนี้อะไร อ๋อนี่ไดร์เป่าผมมีไดร์เป่าผมด้วย นี่ไดร์เป่าผมนะ มีไดร์เป่าผมเตรียมไว้ให้ดูห้องน้ำดูห้องน้ำ โอ้ห้องน้ำ ก็เป็นสัดเป็นส่วนดีนะก็ระบายดี นี่ห้องน้ำ ดูข้างนอกนิดนึงนะดูบรรยากาศข้างนอกตอนกลางคืน นะ แต่นี่ดูสวยเลยนะโดยรอบแอร์อะไรนี่มีหน้าต่าง ติดแต่มันมีอยู่สาม 3 ห้อง3 ห้อง ตรงนี้ถ้าเป็นช่วง high season เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณคืนละ 3,500 ครับผมก็จริงราคาก็ไม่เท่าไหร่นะ ไม่แพงนะ ถ้าช่วง low ก็จะราคาลดถูกลงมาหน่อย ถ้าช่วง high ก็ 3,500 นะ นี่มีน้ำมีตู้เย็นมีอะไร นี่ แต่ถ้าเกิดแขกเข้าเขาจะมีน้ำมีอะไรมาให้นะ แล้วก็นี่อันนี้เป็น อากาเผื่อกินชากินอะไร เดี๋ยว ไปดูบรรยากาศข้างนอกเนี่ย ตอนนี้มีหิ่งห้อยด้วย เอ้ยไม่หิ่งห้อยเอ้ยไม่หิ่งห้อยนะ อะไรนะจิ้งหรีดจิ้งหรีด เสียงจักรเอ้ยไม่เอาพูดผิดอีกแล้ว จักรจันจักรจัน ในตอนกลางคืนเขาก็จะเปิดไฟตามโซนของสนามหญ้าครับผม ก็จะเป็นไฟสนามหญ้าสลัวๆก็ไม่สลัวนะก็สว่างอยู่ ก็สวยเลยสวยไปอีกแบบแต่พอดีว่าวันนี้ฝนมันพรำเยอะหน่อยครับผม เราก็เลยอาจจะเป็น ได้แค่ประมาณรูปถ่ายแล้วกันครับผมเพราะว่าอัดคลิปคงอาจจะยากนิดนึงถ่ายยากนิดนึงเพราะว่า ฝนมันยังตกอยู่ครับผม ก็ตั้งแต่เย็นมาเลยครับ ตกตลอดเลย เราก็เลยได้แค่เก็บภาพ มาให้คุณผู้ชมได้ชมดูกันนะครับผม อันนี้เป็นโซนของสระว่ายน้ำที่ผมพักอยู่ครับ เป็นโซนห้องใหญ่ครับผม นะตรงสระว่ายน้ำนี่ก็ถ้าเกิดกลางคืนก็ถ้าใครจะเล่นน้ำเขาก็ เปิดไฟให้ได้นะครับผม แต่ ก็จะมีเวลา เปิดปิด อยู่เหมือนกันครับ คือมี limit time ของเขา แล้วก็ในห้องพักเนี่ยครับผมมันก็จะสามารถสั่งอาหารได้ด้วยนะครับผมสั่งได้ถึง2 ทุ่ม ก็คือตั้งแต่เช้าตรู่เลย8-9 โมงเงี้ยถึง2 ทุ่ม นะฮะเป็นอาหารจานเดียวสั่งให้เขามาเสิร์ฟได้ที่ห้องพักได้เลยครับผม บรรยากาศดีจริงๆ โอ้โห ตอนเช้า ตอนนี้เช้าแล้ว โอ้โห อากาศแบบ หมอกลง เนี่ย เป็นภูเขาล้อมรอบเลยนะ สองฝั่งเลยของรีสอร์ทเนี่ย เราจะเห็นเนี่ยเช้าอ่ะ คือเมื่อคืนฝนตก มันก็เลยมีเนี่ยหมอก นี่คือมันอยู่ท่ามกลางหมอกเลยนะครับผม คือบรรยากาศดีมากเลย แล้วก็ ตรงนี้เป็นบริเวณที่เขาทางรีสอร์ทฮะ เขาให้ขี่เนี่ยเมื่อกี้ผมปั่นจักรยานไปรอบนึงแล้ว ปั่นไปนู่นนู่นแล้วเขาปั่นได้ทั่วเลยนะ ฮะ ก็เมื่อวาน เมื่อวานเตะบอล นี่ อันนี้ปั่นจักรยานแล้วก็ดูวิวด้วยมีสระว่ายน้ำอีกนะฮะแล้วก็ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับผมมันจะมีโซนของ camper เป็นรถบ้าน นะรู้สึกภาพจะให้ดูไปแล้วรอบหนึ่งงั้นเดี๋ยว ไปดูบรรยากาศตอนเช้าตรงรถบ้านสักหน่อยหนึ่งดีกว่าครับนี่ก็โซนตรงนี้เป็น camper เป็นโซนของรถบ้าน นะบริเวณตรงนี้ ฮะ ก็ จะเป็นเหมาโซน ก็เหมาะสำหรับคนที่มาพักประมาณสัก 6-7 คนจริงๆพักคน2คนก็ได้เพราะว่าแต่รถบ้านนี่นอนได้2คนมันก็จะมีเป็นฝั่งของบ้านด้านนี้มันมีบ้านพักมีรถเช่ารถบ้านมีรถบ้านสองหลัง ตอนนี้บรรยากาศกำลังดีเลยเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้อง ไปทานอาหารเช้าก่อน อาหารเช้านี่ 7 โมงถึง 10 โมงตอนนี้เวลาเลย 8 โมงกว่าแล้ว <laughs> ต้องไปกินทานข้าวก่อนครับผมเดี๋ยวขอตัวก่อนไปทานข้าวก่อน สำหรับท่านใดที่สนใจไม้กินแมลงนี่ก็มาได้นะครับผมแล้วก็มาพักได้น้องโฟเขาจะมีโรงเรือนของไม้กินแมลงเนี่ยเป็น EVAP จะอยู่ใกล้กับโซน camper โซนรถบ้านในโซนรถบ้านนอกจากจะมีรถบ้านอยู่2หลังแล้วนะครับผมก็ยังมีเป็นแบบบ้านเลยเป็นแบบบ้านพักเลยเนี่ยอยู่ในโซนรถบ้านด้วยนะครับผมที่มีรูปลิงเนี่ยฮะ อันนี้จะเป็นบ้านเป็นแบบบ้านแล้วก็เป็นแบบรถบ้านรถบ้านที่จะนอนได้2คนนะครับคือเตียงเสริมอาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เพราะว่าพื้นที่จะเล็กนิดนึง ก็สไตล์รถบ้านเลยในรถบ้านนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในรถบ้านมีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้างนะครับผม เข้ามาข้างในครับผมก็จะเป็นที่นั่งโซฟาแล้วก็จะมีที่นอนเลยครับผม ที่นั่งทานอาหาร แล้วก็ ด้านในเนี่ยก็ยังมีห้องน้ำ นี่สะอาดสะอ้านจัดเป็นสัดเป็นส่วนเลยครับผม คือในโซนของ camper นะครับผมก็ยังสามารถ มากางเต็นท์ได้ นะมากางเต็นท์ได้แล้วก็มาทำกิจกรรมต่างๆได้อีกนะครับผมส่วน camper นี่เหมาะกับคนมาพักประมาณสัก7คน กำลังดี7คนถึง10คนเลยฮะมาทำกิจกรรมสนุกกันปิ้งบาร์บีคิวปิ้งย่างมากางเต็นท์นอนแล้วก็จะได้ feel แบบเหมือนนอนในป่าเลย แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากนอนเป็นรถบ้านก็ได้ครับผม แต่ว่ารถบ้านอย่างที่บอกไปครับผมมันก็จะเหมาะกับนอนได้ประมาณ2ท่านนะครับเพราะว่าพื้นที่มันแคบครับผมก็จะเตียงเสริมไม่ได้ แต่เช้ามาเนี่ยตรงโซนรถบ้านเนี่ยเราจะเห็นหมอก คือเอาจริงๆเห็นหมอกทุกโซนดีกว่าเราต้องพูดอย่างนี้ว่าเห็นหมอกทุกโซนเลยดีกว่าครับผม นะครับคุณผู้ชมครับ อาหารเช้า ก็ มีพวกข้าวต้มนะฮะ นี่ ข้าวต้ม นี่โอ้โห หนึ่ง น้ำผลไม้มีน้ำส้มด้วยแล้วก็เป็น เบรคฟาสต์เช้าเลย นะแล้วก็ยังมีขนมปังอีกนะครับขนมปังแล้วก็เป็นกาแฟชากาแฟอะไรอย่างนี้ โอ้โหอีกแหม ก้าวพลาด โอ้โห วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วครับผมที่ ผมพักที่นี่ครับนี่ camper khaoyai แล้วก็ สวน ของน้องโฟเขาครับผมนี่ Nepenthes เขาใหญ่ก็คือในโรงเรือนนี้แล้วก็ยังมี บอน นั่นคือใน2 EP ที่แล้ว ที่ได้นำเสนอไปทั้งไม้กินแมลงแล้วก็บอนแล้วก็ใน The Movie 4 นี้ครับผม The Movie 4 ชื่อ 4 เหมือนกันเลย 4 The Movie 4 ก็ได้พาคุณผู้ชมมา review รีสอร์ทของน้องโฟนี่คือทำใน รูปแบบของครอบครัวครับผม ก็ ในเนื้อที่ 20 ไร่นี้ครับผม กว้างมากแล้วก็บรรยากาศก็ ภูเขา ตีนเขานี่คือตรงนี้ตีนเขานะภูเขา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  ภูเขา <laughs> ล้อมรอบหมดเลยแล้วตอนนี้ คือช่วงนี้ตอนนี้ อากาศเย็น แล้วก็ฝนเพิ่งตกไป บางทีในคลิปอาจจะ มีเสียงฝนมีความยากลำบากในการถ่ายนิดนึงครับเพราะว่าฝนมันตกด้วย นะแต่ก็หวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้เต็มอิ่มในการรับชมแล้วก็ review ที่ผมได้นำเสนอไปอาจจะแบบคือมันเป็น review เกี่ยวกับห้องพักผมอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับอันนี้ต้องขออภัยนิดนึงเพราะว่ายังไม่ค่อยเก่งเรื่อง review มากนักแต่ว่าใครสนใจนะผมมันมีรายละเอียดทั้งลิงก์ของน้องโฟนะถ้าเขาจะแยกต่างหากครับผมถ้าเป็นลิงก์เกี่ยวกับต้นไม้ครับผมติดต่อน้องโฟโดยตรงเลยแต่ถ้าเป็นรีสอร์ทคือไปที่เพจ ติดต่อห้องพัก ต่างๆนะครับผม นะแล้วถ้าจองห้องพักก็โทรไปติดต่อได้ ติดต่อได้ในเพจโดยตรงเลยไม่ต้องมาติดต่อผมติดต่อที่เพจเขาได้โดยตรงเลยครับผมและใครสนใจต้นไม้จริงๆมันมีทั้งหม้อข้าวหม้อแกงลิงมีทั้งบอนมีทั้งบีโกเนีย นะครับผม บอน มิโกเนียเนี่ยรู้สึกจะมีราคาส่งด้วยแต่ว่าหม้อข้าวหม้อแกงลิงจะเป็นไม้คอลเลกชันสะสมก็ต้องถามเป็นตัวไปนั้นติดต่อน้องโฟได้โดยตรง นะครับผมแล้วก็
อย่าลืมนะครับผมกาแฟ Slot Roasted Coffee นะครับผม ตอนนี้มีเป็นแบบ cold brew ตอนนี้มีแบบผสมนมแล้วก็มีแบบเป็นกาแฟดำกาแฟดำอันนี้ไปผสมนมเองได้ที่บ้านครับผมแล้วก็จะมีเป็นแบบ drip bag กาแฟเนี่ยในถุง drip bag เป็นแบบบดแล้วไปชงเองที่บ้านได้แล้วก็เป็นแบบเม็ด มีเป็นแบบ blend top blend ครับผมใครสนใจไปดูรายละเอียดได้ที่เพจ Slot Roasted Coffee นะครับผม
ใครอยากสนับสนุนช่อง Cap Knowledge ก็ไปสั่ง กาแฟอุดหนุน ของผมกันได้ครับผมว่า จริงๆมีหลายคนถามมาเยอะมากว่าผมขายไหมอันนู้นขายไหมอันนี้ขายไหมจริงๆตอนนี้ยังไม่มีต้นไม้อะไรขายผมขายกาแฟตอนนี้ขายกาแฟอย่างเดียวก่อนแล้วถ้ามันมีต้นไม้อะไรขายเนี่ยก็คงอาจจะไม่ใช่หม้อข้าวหม้อแกงลิงอาจจะเป็นไม้กินแมลงชนิดอื่นเช่นพวกพิงกุยคูล่าอย่างน้ำค้างอะไรพวกนี้ซาลาซีเนียอะไรอย่างนี้ครับผมแต่ถ้าเกิดว่าตอนนี้ใครอยาก ซื้อไม้กินแมลงจริงๆเนี่ย คือในเพจผมจะ โพสต์กระทู้ปักหมุดไว้แล้วมันจะมีลิงก์ของ พี่ๆน้องๆที่ผมไปบุกสวนต่างๆนะไปดูที่เพจได้เพราะว่าลิงก์นั้นคือถามเขาได้โดยตรงเลยนะไม่ต้องมาถามผมนะผมไม่มีไม้อะไรขายให้แล้วก็ ในเดือนนี้ของน้องโฟนเนี่ยเขาจะมีกิจกรรม แจกด้วยใน EP นี้แล้วใครดูเนี่ยเขาบอกเลยนะประกาศไว้แล้วแจก ซึ่งก็จะแจกจริงเพราะว่าส่วนของ Cap Knowledge เนี่ยในเพจเราก็แจกทุกเดือนด้วยครับผมใครสนใจไปติดตามที่ในเพจได้แล้วตอนนี้มีกลุ่มด้วยใครอยากได้ความรู้อะไรก็หรือใครมีความรู้อะไรก็ไปแชร์ในกลุ่มได้ครับผมแล้วก็ฝากอีกนิดนึงครับผม ดูจบแล้วใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ใครที่ชอบคลิปของผมก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับผมเพื่อ เป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อไป จะไปสวนไหนต่อจะเป็นอะไรต่อนั้นเดี๋ยวก็ติดตามกันครับผม สำหรับวันนี้ก็ เท่านี้แล้วครับผมวันนี้เดี๋ยวต้องขอตัว ลากลับ กรุงเทพแต่ก่อนอื่นก็ต้องขอไปเที่ยวก่อน เท่านี้แล้วครับผมไปแล้วครับผม โอ้ย โอ้ยอีกแล้วโอ้ย